สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้า สายสาย วันหยุดเป็นวันเสาร์นะคะ พาไปเที่ยวตลาดนัดชุมชนที่สวนสมุนไพรพระเทพนะคะ เขาจะจัดขึ้นทุกเสาร์แรกของเดือนนะคะ ของทุกเดือนนะคะ เปิดให้ร้านค้าที่ชุมชนในเขตจังหวัดระยองนะคะ ให้มาเอ่อนำสินค้ามาขายนะคะ มาเปิดบูธขายนะคะ ก็มีหลากหลายค่ะ หลากหลาย มี อันนี้ก็มาก็สายแล้วค่ะ ประมาณสิบ สิบโมงกว่า เขาจะมีจัดของทุกเดือนนะคะ เสาร์แรกของเดือนนะคะ จะมีร้านค้าเยอะค่ะ เยอะพอสมควรค่ะ อันนี้เราก็มาเดินชมก่อนเนาะ เดินชมไปก่อน ชมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่าทีแรกก็ไม่รู้ว่าเขามีตลาดนัด เคยไปเดิน เดินออกกำลังกาย แล้วมีเจ้าหน้าที่ของสวนสมุนไพร แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในสวนตรงนี้ค่ะ เขาแนะนำบอกว่ามีตลาดนัดชุมชนนะมาเที่ยวได้ ก็เลยมาค่ะวันนี้นะคะ เราทราบแล้วเราสามารถมาได้นะคะ มีสินค้าหลายอย่างให้เลือกนะคะ เคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันค่ะ ถามสรุปว่าตอนนี้ เขาย้ายออกไปอยู่แถวในเมืองเพราะว่าได้งานใน ในเขต เมืองระยองก็เลยย้าย ย้ายออกจากหมู่บ้านแล้วไปอยู่ ใกล้ที่ทำงาน ถึงว่าทำไมไม่เคยเจอเลย นานมากแล้วค่ะ สรุปว่าไปทำงาน ที่อื่นก็เลยย้ายออกไปเลย นะคะ แล้วบังเอิญมาเจอกัน ที่ ตลาดนัดชุมชนเนี้ยค่ะ เขามาทำ พาเด็กๆเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่คุ้มครองแรงงานจังหวัดระยองนะคะ ก็เลยย้ายไปอยู่ ในเมือง วันนี้ก็พา เด็กๆมาออกบูธแบบนี้ค่ะ เวลาได้ออกจาก บ้านมาเที่ยวแบบนี้บางทีก็เจอผู้คนเจอเพื่อนบ้านเก่าๆเจออะไรใหม่ๆไม่เหมือนไม่เหมือนเราอยู่อยู่บ้านไม่ค่อยได้ไปไหนเมื่อก่อนก็ทำงาน เช้าออกไปทำงานเย็นกลับบ้านไม่ค่อยได้เจอใครค่ะแต่พอเรามีเวลาแบบนี้เราก็ บางทีเราก็ไปเที่ยวไป ตลาดไปเที่ยวเล่นที่ต่างๆแบบนี้ค่ะก็เจอผู้คนทำให้เราแบบ รู้จักคน เพิ่มมากขึ้นรู้อะไรใหม่ๆมากขึ้นค่ะ นี่สั่งสั่งอะโวคาโดปั่น มารอเอาแล้วค่ะ มารอรับแล้วค่ะ หนึ่งแก้วอะโวคาโดปั่นนะคะ มีคนรอคิวเยอะขายดีเหมือนกันค่ะ หน้าตาเขาทำน่ากินดี ทำน่าอร่อยก็เลยลองสั่งดูค่ะ ปกติจะไม่กินของเย็นๆนะคะแต่ว่า เคยกินที่อื่นอะโวคาโดปั่นอร่อยก็เลยติดใจก็เลย วันนี้อากาศร้อนๆหน่อยนึกอยากกินหน้าตาก็น่ากินก็เลยลองสั่งดู แก้วนี้หกสิบบาทค่ะ เขามีให้เนื้อ อะโวคาโดด้วยนะ นอกจากปั่นแล้วเขาก็จะมีเนื้ออะโวคาโดให้ข้างบนด้วย ก็ถือว่า โอเคค่ะราคานี้ นี่ค่ะ หกสิบบาทค่ะ อร่อยค่ะ ให้เยอะด้วย ได้แล้วก็ เดินต่อค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยคนนี้ค่ะทักทายเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็ทักทายกันเป็นเรื่องปกติค่ะ เป็นเพื่อนบ้านที่ดี เจอกันที่ไหนก็ทักทายกันค่ะ ใครถ้ามีโอกาส เอ่อ ว่างก็มาได้นะคะทุกวันเสาร์ เอ่อแรกของเดือนนะคะที่สวนสมุนไพรพระเทพนะคะ อันนี้มาเจอร้านขายผัก สนใจต้นเคลค่ะ ต้นเคลก็สรุปแบบก็ได้มาหนึ่งต้นค่ะ ต้นละห้าสิบบาท เอาไปปลูกค่ะ แล้วก็ได้คะน้า หมดไปกับผักตรงนี้ร้อยกว่าบาทค่ะร้อยสามสิบบาทค่ะ ปกติชอบกินผักอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสจะไปอีกค่ะ จะไปดูต้นไม้แล้วก็ผักเพื่อสุขภาพแบบนี้ค่ะ เชิญชวนมาได้นะคะ สนใจก็มาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ